ครับไข่ข้าวไข่เจียวร้อนๆ ข้าวไข่เจียวต้องคู่กับแกงส้มนะครับนี่เข้ากันพริกน้ำปลาหน่อยสุดยอดครับ ไข่เจียวร้อนๆราดด้วยพริกน้ำปลานะ และซดลงคอด้วยไข่เจียวเอ้ยไม่ใช่ไข่เจียวแกงส้มนะโอ้โหเข้ากันมากินข้าวเช้ากันครับ นี่ครับนี่ เจียวพริกน้ำปลานะ คลุกเข้าไป นี่เห็นไหม ไข่เจียวนะฮะ ราดน้ำพริกน้ำปลาแบบนี้นะหรือพริกสดก็ได้นะ เหมือนกันนี่กระเทียมหน่อยๆข้าวร้อนๆนะ โอ้โห สุดยอด โอ้ยคำเดียว อร่อย ไข่เจียวร้อนกับพริกน้ำปลานะ กินแบบนี้เลย ราดเข้าไป นี่ครับ สุดยอด แม่ค้าหลอกเขาแล้ว ไข่หมดซะแล้ว โอ้โห ลงคอเลยครับ โอ้ย สะใจ โอ้ย ผมว่าลองซื้อ มันมีมาครับแกงส้ม กลับมาทอดไข่เจียวกินเช้า ตอนซื้อมาไข่ปลาเยอะตอนนี้พออุ่นเข้าไปไข่ปลาหายไปหมดแล้ว ลงคอได้น้ำรสชาติดี นี่ดีกว่านี่ พริกน้ำปลาเนี่ยไข่เจียวเนี่ยสุดยอดเลยโอ้ยเหงื่อแตกครับกิน สุดๆ ง่ายๆครับลองไหมนะไข่เจียวกับพริกน้ำปลานะข้าวร้อนๆนะ สุดยอด ตรง โอ้ย โอ้ย โอ้ยสะใจ สุดยอด โอ้ยลองนะครับ ข้าวไข่เจียวกับแกงส้มสุดยอดครับ ฝากติดตามช่องกินเที่ยวตกปลาด้วยครับ